สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องทาซานสวัสดีก่อนครับ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องอะไรกันคะ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องข้าวสารมหัศจรรย์
อาจารย์
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ อันนี้คือขวดน้ำแบ่งกันคนละ1ขวดนะคะ แล้วก็จะมีกรวย
ตู้
ใช่แล้วกรวยมีช้อนค่ะ ไว้ตักข้าวสารแล้วก็จะมีตัวข้าวสารนะคะ มี ตะเกียบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้าวสารจะมหัศจรรย์ยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราจะตักข้าวสารใส่ไปให้เต็มนะคะ
มาก
ครับ ค่อยๆตักให้เต็มค่ะลูก
มันตก
วันนี้เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ระดับชั้นอนุบาลนะคะ เป็นการบ้านของพี่ฟาร์ม น้องจะช่วยด้วย
ถ้ามันตก ไหว แต่ถ้ามันสูง
ใกล้เต็มขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าตอนขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อ กรอกเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตะเกียบใส่ไปข้างในข้าวสารนะคะ เอาตะเกียบใส่ครับ เอาตะเกียบใส่ลงไปเลย ดันเข้าไปลูก ดันไปอีก กดเลย
จะเจ็บ
ลองยกดูสิ ขวดไหนมันจะยกได้ ยกตะเกียบลูก ยกตะเกียบไม่ได้ยกขวด ยกตะเกียบ อ้าว ของน้องทาซานขวดไม่ขึ้นนี่นะ โอ้ ของพี่ฟาร์มขวดขึ้น เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าขวดนี้
อันนี้
ยกขึ้นแต่ตะเกียบนะคะ เพราะว่า ข้าวสารมันไม่หนาแน่นเนาะ ขวดนี้ที่ยกตะเกียบขึ้น เพราะว่าในระหว่างที่เรา
ยกได้
กรอกข้าวสารใส่ขวดเนี่ยเรา
ยกไม่ได้
กระแทกกระแทกกระแทกอย่างนี้ มันก็เลยหนาแน่น ยกขึ้นได้ทั้งขวดนะคะ เด็ก การทดลองวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ต้องกระแทกกระแทกใหม่ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ